มาดีเนี่ยไม่ของเขาเลย อันผ้าใหม่นี่กระบดีได้เลยนะ เสียบ่ลูกฮะ เอาพอเลี้ยงผ้าไหมก่อนต่อ ขอเข้ามาเลี้ยงผ้าไหมเด้อผ้าไหมเนี่ยบ่ดีอีหลีได้เลยนะ มีอันนึงวะเนี่ย ร่างทรงของปู่ยมเช ขนาดไปขึ้นเขาได้จับเราจับเราเนี่ย ไม่เคยจับใครจ้าเกียร์หามึงนี่เราได้ถึงจับแต่วันนี้ คนนะพวกเมืองไงเนาะสมัยก่อนพูดเนาะ สมัยสมัยก่อนเนาะแม่บ่ล่ะ คนเมืองใหญ่มาเนาะดูถูกเขานะนะเนาะ วันนี้แหละพวกเมืองใหญ่พูดนะเมือง พวกเมืองใหญ่ๆพูดนะแม่บ่ล่ะ นี่จะมึงอ่ะ เนาะกูจับเพียดมึงได้ปะ ยี่นี่มึงจะถกออกไปแล้วมึงบ่มีผัวหรอก ขนาดผัวมึงปากมันจะว่าว่าไม่มีเมีย เออกูจะสมุนจะติดอีก เนาะ กี่บ่รู้ คือเนาะ เนาะ บัดกูนะนะ แม่บ่ล่ะมึงจะเบิ่งหน้าเมียกูบ่ ฮะ จะเบิ่งเนาะ หน้าเมียกูงามงามเลยเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากกันนะ รู้จะเบิ่งบ่จะเบิ่งเอาลอง
ไปเบิ้งไปจอย ไปถ่ายเบิ้งนะเขา นายไปถ่ายรูปนาย
ตัวไหนพี่ อ๋อ สามเจ็ด สาม
เก็บไปเลย เก็บไปสิบ่ขายอะนะเก็บอยู่
ชาวบ้านเขาได้กันสามเจ็ดนะครับ เราไปดูก่อนนะ โอ้ยใครไม่รู้ มีใครจดไว้ไหมครับ ไม่มีนะ ตัวเดิม
เหมาหมดแล้ว
ตัวเดิมนะครับ สามเจ็ดเจ็ดสาม มีเจ็ดสาม โน่นมีเจ็ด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 สามนะ
โอ้ย ตัวเก่า
อยู่อยู่แล้ว อยู่แล้วครับเลขตัวนี้ครับไม่ไปไหนครับ
ตัวเดียวกันเลย บ่บ่บ่เปลี่ยนเลย
กำหนด ถ่ายแล้วก็ออกมาครับผมถ่ายครับ
บ่เปลี่ยนว่ะฮะบ่เปลี่ยนเลยว่ะ
เอาเพิ่นให้เจ็ดเดียวนี่
กีฬา บอกบอกมาจะได้สร้างโบสถ์เด้อเขาจะไปบ้านก่อน
จ้า
ว่ายังไงล่ะชาวบ้านน่ะ
จ้า
เออสร้างนี้ก่อนเนาะอืม
จ้า
นั่งสิ
จ้า
ยังไงล่ะทางเนี้ยชาวบ้านเขาสร้างนี่ก่อนลูกเดียวเลย
ทางที่เก็บก่อนบอก
สร้างนี่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวพอกันมันนั่งก็แป๊บเดียว ยังพอพอค่อยๆทางนี้กำลังงวดนาเขาที่เขา งวดนาเขาที่เขา เขาบ่มีเสียภาใส่ อ่าเขาเลยเขาอยากอายจอมปลวกเขา กับนาทงน้อย เขาอยากอายเขายังติดอยู่ที่อยู่ เขาไปสั่งพระว่าพระไปเผาทิ้งคุณล่ะ อันนี้เด้อเอาไว้นี่เด้ออันนี้บัตรเลมีบัตรเลมีอาร์ตบัตรเลมีเบียร์ เด้อ เรียบร้อย
ก็เป็นตะเคียนนะครับ อยู่ที่บ้านท่าลาด
ส่วนเนาะกูไม่เคยเห็นของแต่แม่ตะเคียนถึงงานตรงนี้เลย
นะครับมานี่ นี่ครับ
เจ็ดสามเจ็ด เจ็ดสามเจ็ด มาเพราะมันเขาอีกรอบนึงมันเป็นเลขเจ็ดอันนี้ หนึ่งสามเจ็ด มา
อ๋อ
แอนจะเข้าใจว่าเตรียมกันแล้วเนาะ
เลขอันไม่มีครับ
เขาไปหลายหลายเออมันสื่อว่าไทย บอกนะเขาหน่อย เดี๋ยวเขาเข้าไปหลายหลายมันสื่อว่าไทย
บ่เป็นหยังครับ
ในบ้านเรามีมึงนะผู้เดียวดีกับเขาเนาะ ดีนั่นนะ เนาะอันนี้เขาฝากมาเด้อเขาฝากมา
ส่งเขาส่งน้ำกับคนนี่ล่ะ
มีแต่เขาบ้านชาวบ้านย้องมึงว่ามึงเป็นบาง
จ้ากับแม่นอีหลี
เขาย้องมึงว่าเป็นบางทีละอีพีบา หมูหานี่ก็ถือเลขเป็นอัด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 ละแสนสองแสนคนนะมันยังกูมาถือมันยังท่านี้มาถือ อีพีบานี่หาเขาให้เขากิน
ครับ นี่ครับ อืม สรุปนะครับ ปู่ยมท่าลาดหนึ่งสามเจ็ดแต่ไม่มีสามเจ็ดเนาะแล้วไปตัดเอาแล้วกันเนาะคุณแม่เนาะ สามเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดเจ็ดสามแปดหกแปดมาจากไหนครับ
ดวงสวยมัน
ในธงบรรทัดที่เมื่อกี้นั่นไงแขวนอยู่นั่น
อ๋อในธงประทัด คือเขาจุดประทัดก่อนบ่อ
นั่นืไงธงไปดูแล้วอยู่
ม ครับผม
บ้าน
ในธงประทัด
เนาะ ตรงนี้ว่าเนาะเลยเอาตัวนี้มาใส่ครับ
อ๋อ
ขนาดกลัวคนดูคุยกัน
ธงประทัดนะครับหกแปดหก
หืม
หกแปดหก
จ้า
อ๋อตรงนี้อ่ะครับผมมองไม่เห็น
ประทัดจ้าเห็นอยู่หกแปดหกจ้า
หกแปดหกบอกคุณแม่เนาะโอเคครับขอบคุณมากครับ
หกแปดหก ปุ๊บ
ก็
แปดหกแปด
ฮะ
แปดหกแปด
แปดหกแปด
จ้า
ครับ โอเคครับ ก็ จบแล้วครับท่านผู้ชมครับก็ได้กันตัวเลขกันไปแล้วนะครับวันนี้ก็เอาไว้ทิ้งไว้เพียงแค่นี้ครับผม แล้วได้ยังตาตามมาทางไหนอยู่อยู่
แปดหกเก้า ท่งท่ง
อยู่ทางไหนนี่
ท่ง
โอ้ธงประทัดเบิกกันนี่บ่
เออ
ไหนครับขอเบิ้งน้ำแน่ครับ โอ้นี่แปดหกแปด อันนี้แปดหกแปดก็เว้ายากอยู่กับอันไปแล้วล่ะหกแปดมาสั้น
แปดหกแปดท่ง
สามหนึ่งเจ็ดคุณพี่ว่าเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดสาม
ยังว่านี่ เอาไว้ให้เขาเจ้ามาเหมานี่
แม่นครับสามเจ็ดสาม
ก็ได้แล้ว
คนมากหลายอยู่ครับเนาะ
ค่ะ
ในปู่ยมเขาไม่ได้จดเขาหนึ่งเจ็ดสาม แล้วก็สามเจ็ดนะครับเนาะ เป็นว่าก็ได้บทสรุปแล้วครับนั่งรอครับ นะครับนะ เดี๋ยวครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ เราดูก็ได้ตัวเลขกันไปแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หนึ่งสามเจ็ด สามเจ็ดแล้วก็ แปดหกแปด เลขประทัดเนาะครับเนาะ ทำกี่ครั้งกี่ครั้งก็ยังได้เหมือนเดิมนะครับนะครับ วันนี้ก็ ทำต่อครับ
โอ้ยอันนี้เปลี่ยนใหม่นะ ใหม่ของเขาเลย อันผ้าใหม่นี่กระบุดีได้เลยนะ เสียพ่อลูกฮะ เอาพอเลี้ยงผ้าใหม่ก่อนต่อ ขอเข้ามาเลี้ยงผ้าใหม่เด้อผ้าใหม่นี่บุดีอีหลีได้เลยนะ มีอันนึงวะเนี่ย ร่างทรงของปู่ยมเช
ก็ สรุปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับก็สรุปตัวเลขของปู่ยมนะครับในช่วงท้ายก็จะเป็นหนึ่งสามเจ็ด เจ็ดสาม สามเจ็ดแล้วก็แปดหกแปดนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็อยู่ที่บ้านท่าลาดตะเคียนนะครับเป็นตะเคียนแล้วก็องค์ปู่นาคราชนะครับแล้วก็ องค์ปู่ อุดมนะครับอุดมนะครับในส่วนนี้แล้วกัน สำหรับคลิปนี้ก็ได้เลขเดียวกันครับวันนี้ก็สรุปให้แล้วก็ ขอบคุณครับกับกระดาษนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย นะครับช่องทาง YouTube เท่านั้นนะครับแล้วก็สนับสนุนรัฐบาลเท่านั้นนะครับสวัสดีครับ
ขนาดไปขึ้นเขา จับเราจับเรา ไม่เคยจับใครจ้าเกียร์หามึงนี่เราได้ถึงจับแต่วันนี้ คนนะพวกเมืองไงเนาะสมัยก่อนพูดเนาะ สมัยสมัยก่อนเนาะเนี่ยว่าล่ะ คนเมืองใหญ่มาเนาะรุ่นเขานะนะเนาะ วันนี้แหละพวกเมืองใหญ่พูดเมือง พวกเมืองใหญ่ๆพูดนะเนี่ยว่าล่ะ